สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับเรามาชมคันที่สองนะครับ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสิบ หนึ่ง Mark Three นะครับคันนี้สีเหลืองนะครับ สีเดิมนะครับ คันนี้เขาแจ้งว่าซีเรียลสูงนะครับ ซีเรียล แอล พี นะครับขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับซีเรียลโคตรสูงครับคันนี้ ซีเรียลหมื่นกว่านะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ ตรวจสอบ control ก็มีนะครับ เจ้าของเขาแจ้งว่าซื้อเก่านอกมือเดียวนะครับจากค่าย ส่งเสริม Equipment นะครับคันนี้ ช่วงล่างเต็มนะครับเฟรมชมได้เลย เฟรมหนานะครับเรียมกริบนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับคันนี้ ช่วงล่างให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้ ใบแท็กกว้าง ห้าสิบ เซนนะครับ สีเหลืองเดิมๆนะครับคันนี้เก่านอกมือเดียวนะครับ บันทงบันท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ รถจอดตากแดดนะครับสีอาจจะมีร่อนหน่อยนะครับ แต่ปั๊มเดิมนะครับปั๊มเหลืองอ๋อยเลยนะครับแห้งๆ นะครับช่วงล่างดีนะครับทั้งสองฝั่ง เฟรมหนานะครับ บูทโซ่เต็มนะครับ ใบแท็กเต็มไม่มีหักไม่มีงอ ในส่วนของแผง control แห้งกริบ นะครับ มอเตอร์สวิงแห้งนะครับ เครื่องยนต์นะครับท่อไอเสีย รั่วนะครับกำลังถอดนะครับซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อแตกนะครับคันนี้ แต่ระบบปกตินะครับ หัวเก๋งนะครับ ซีลกระบอกยก รั่วทั้งคู่นะครับ ปุ่มอาร์มนะครับ ซีเรียนนะครับ แอล พี ขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับซีเรียนหมื่นกว่านะครับ Mark Three ตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้น Mark Five เดี๋ยวไปชมภายในเก๋งกันบ้างนะครับยังอยู่ครบไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับ Mark Three ซีเรียนสูงจอสั้นนะครับตัวเดินน้ำมัน นะครับภายในก็ถือว่าโอเคนะครับครบ คอนโซลคอนโซลก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับอุปกรณ์อยู่ครบนะครับ สีสันเดิมๆนะครับก็นอกมือเดียวนะครับจากร้านส่งเสริม Equipment นะครับคันที่สองผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test ระบบให้ชมนะครับ โอเคครับผม